สวอุปกิตนะครับได้ฟ้องแพ่งรังสิมันต์ โรมฐานหมิ่นประมาทเรียก ยี่สิบ ล้านพร้อมขอคุ้มครองชั่วคราวและห้ามพาดพิง ว่าสวทรงเอหรือสวอุปกิตเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกนะครับขอให้ศาลมีคำสั่งห้ามชั่วคราวมีให้จำเลยนำคลิปวิดีโอซึ่งมีภาพเสียงและข้อความละเมิดต่อโจทก์โดยกล่าวหาว่าโจทก์เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดยุ่งเกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติดเข้าไปเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ทุกชนิดครับ เรื่องที่เราใช้กันติดปากตอนที่คุณรังสิมันต์ โรมไปอภิปรายหรือจะคุยนอกสภาก็ตามนะครับมักจะติดปากคำว่าสวทรงเอสวทรงเอ ซึ่งบางช่วงในการแถลงข่าวก็เอ่ยชื่อบางช่วงก็ไม่เอ่ยชื่อแต่วันนี้เจ้าตัวคนหนึ่งที่รู้สึกว่าร้อนกับเรื่องนี้เหลือเกินคือสวอุปกิตนะครับ ได้ฟ้องแพ่งรังสิมันต์ โรมฐานหมิ่นประมาทเรียก ยี่สิบ ล้านพร้อมขอคุ้มครองชั่วคราวและห้ามพาดพิง ว่าสวทรงเอหรือสวอุปกิตเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกนะครับ ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนายอุปกิตปาจาริยางกูล สมาชิกวุฒิสภาได้เปิดเผยว่า หก พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มอบหมายให้ทนายความส่วนตัวไปยื่นฟ้องนายรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลแล้วนะครับ เป็นจำเลยต่อศาลแพ่งคดีหมายเลขดำที่พอพาน ห้าสามหกห้าทับสองห้าห้าหก ข้อหาละเมิดเรียกค่าเสียหายเป็นเงิน ยี่สิบ ล้านบาท และยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวโดยศาลนะครับขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่ง ห้ามชั่วคราวมิให้จำเลยละเมิดต่อโจทก์โดยใส่ความต่อบุคคลที่สามหรือต่อสาธารณะว่าโจทก์ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและไปยุ่งเกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติด ข้อที่สองครับขอให้ศาลมีคำสั่งห้ามชั่วคราวมิให้จำเลยเขียน นะครับเขียนนำเข้าโพสต์ข้อความอันเป็นการละเมิดต่อโจทก์โดยกล่าวหาว่าโจทก์ได้เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดและยุ่งเกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติด ลงบนสื่อสังคมออนไลน์ทุกชนิด และสามขอให้ศาลมีคำสั่งห้ามชั่วคราวมิให้จำเลยนำคลิปวิดีโอซึ่งมีภาพเสียงและข้อความละเมิดต่อโจทก์โดยกล่าวหาว่าโจทก์เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดยุ่งเกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติดเข้าไปเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ทุกชนิดครับ นายอุปกิตกล่าวว่าเป็นครั้งแรกที่มีการยื่นฟ้องนายรังสิมันต์ต่อศาลแพ่งโดยศาลนัดไต่สวนคำร้องในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีและนัด ชี้สองสถานนะครับ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา เก้านาฬิกาทั้งนี้ก่อนหน้านี้ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปีเดียวกันเนี่ยนะครับปี หกหก เนี่ยนายอุปกิตได้ฟ้องนายรังสิมันต์ โรมต่อศาลแต่ครั้งนั้นเป็นการฟ้องศาลอาญาในข้อหาหมิ่นประมาทรอบที่แล้วเรียกค่าเสียหาย หนึ่งร้อย ล้านบาทและศาลมีคำสั่งรับฟ้องไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก หกสิบหก นะครับนายอุปกิตฟ้องนายรังสิมันต์ โรมอีกหนึ่งข้อหาต่อศาลอาญาข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาครับอีกหนึ่งคดีรวมเป็นสองคดีแล้ว เรียกค่าเสียหาย ยี่สิบ ล้านบาทซึ่งเดิมศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ว่านายรังสิมันต์ขอเลื่อนนัดศาลจึงนัดไต่สวนมูลฟ้องใหม่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเดือนนี้นะครับ รอบนี้ฟ้องแพ่งนะครับซึ่งถือเป็นคดีที่สามแล้วนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์